ล่าสุดนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้จัดแถลงข่าวเปิดเผยหลักฐานใหม่ในคดีการเสียชีวิตปริศนาของสาวแตงโมนิดา พัชรวีรพงศ์ที่โรงแรมอันนานาวาจังหวัดนนทบุรีโดยในการแถลงข่าวนายอัจฉริยะเผยว่าตนเองเชื่อว่าแตงโมถูกฆาตกรรมอำพรางและไม่เชื่อว่าแตงโมตกจากท้ายเรือ โดยมีการพูดถึงกระบวนการสร้างหลักฐานเท็จ ขึ้นมาเพื่อให้สอดคล้องกับคำให้การของคนบนเรือโดยเผยว่าจุดพิรุธคือการพบเส้นผมของแตงโมบริเวณท้ายเรือทั้งที่ก่อนหน้านั้นกองพิสูจน์หลักฐานได้มาตรวจสอบเรือถึงสามครั้งแต่กลับไม่พบเส้นผม แต่อยู่ๆก็มีการเปิดเผยว่าพบเส้นผมของแตงโมติดอยู่บริเวณส่วนท้ายเรือ ซึ่งเชื่อว่าเป็นการนำเส้นผมมาใส่ที่ท้ายเรือภายหลังเพื่อให้สอดคล้องกับคำให้การของคนบนเรือ เพื่อเป็นการยืนยันว่าแตงโมตกที่ท้ายเรือขณะเดินมาปัสสาวะอีกทั้งยังได้เปิดคลิปวิดีโอที่ยืนยันว่าในช่วงเวลาที่ตำรวจอ้างว่าแตงโมตกเรือไม่พบว่าแซนนั่งอยู่ที่ท้ายเรือแต่อย่างใดและนายอัจฉริยะยังเผยว่าเขามีหลักฐานเด็ดที่เตรียมจะเปิดเผยในวันที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมีการแถลงข่าวสรุปคดีซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้ โดยเขามั่นใจว่าหลักฐานดังกล่าวอาจจะทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องรื้อคดีมาทำการสอบสวนใหม่ทั้งหมดในช่วงท้ายนายอัจฉริยะได้บอกเหตุผลที่เขาเข้ามาร่วมตรวจสอบคดีการเสียชีวิตปริศนาของคุณแตงโมนิดาว่าเกิดจากการที่เขารู้สึกรักแตงโมเหมือนเป็นลูกหลานแท้ๆจึงอยากจะคืนความเป็นธรรมให้กับเธอเพื่อไม่ให้เธอต้องตายฟรีก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะว่า ที่สุดแล้วบทสรุปของคดีนี้จะจบลงอย่างไร